ถ้าอย่างนี้ก็เปิดไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้กลับแล้ว ใส่ไม่ทัน ข้าวกิน
เมื่อเย็นนี้ไม่ได้ไปเล่น
เออหมดแล้วแต่ว่าตอน
เขามีอยู่นะ
มีฮะมีทั้งคืนเลย คืนสุดท้าย
มันอยู่ใน บล็อกทางออกดีนะ วง ไม่หรอก
แต่ว่าแล้วเดี๋ยว พวกพี่เขาสนใจอะไรบ้างเจ้าเนี่ยเขาเยอะชาติที่แล้ว ไม่ใช่ แล้วปีจุมมาแล้วใช่ไหมครับ
ยังมาชุดเดียวอยู่เดี๋ยวบ่ายๆจะมา
อ๋อครับ
ยังมีอยู่ชุด
เอามาให้นี่ใช่ไหมฮะได้กี่ชุดครับ
ไม่หมดหรอก
แบตหมดอะไรมันดับไป
ที่ปีนึง ที่มีเคยได้ยินไหมฮะที่เปิดสถานีสมัยก่อนอ่ะ มันหาคนตอนนี้มันหาคนเป่าค่อนข้างจะยากเพราะมันเป็นลีลาที่ต้องใช้ความมุมานะพยายามสูงมาก มันต้องมีประสานกันทั้งสามอย่างลมลิ้นนิ้ว ลมต้องเสมอต้นเสมอปลายแรงเสมอต้นมาลิ้นต้องทำงานด้วย นิ้วต้องทานกัน อันนี้ต้องใช้ลิ้นอ่ะสมมติเราไม่ใช้ลิ้นใช่ไหม ถ้าใช้ลิ้น มันชัดกว่ากัน ลิ้นลมลิ้นนิ้วต้องประสานกันอย่างแนบแน่น อย่างเพลงซอเชียงใหม่น่ะ มันเจ็บชัด
ขอทราบชื่ออาจารย์หน่อยครับ
อ๋อภัทรพงศ์ครับ
ครับ
พอสำเภามหานากาศพอสำเภาพอสำเภา
อ่า
มหานากาศท
ทอทง
อทหารรอเรือ
เอาเขียนเลยครับ
โอเค
เอาก็ นามสกุลนั่นนะครับ
พี่อ้ำที่คุณพี่
อาจารย์ที่สอน
ครูประสิทธิ์ครูประสิทธิ์วงศายาเป็นศิลปินพื้นบ้าน
ประสิทธิ์
วงศายา
สายยานะ
ครับ
ศิลปินพื้นบ้านนะ
ศิลปินพื้นบ้าน
เขาสอนที่มเชียงใหม่
เป็นวิทยากรพิเศษเป็นศิลปินที่ ปอปีให้กับ กลุ่มซออาชีพ เป็นศิลปินพื้นบ้านจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย
แตกแล้ว
นั่นสิ
ผมก็สงสัยว่าไว้บนหลังคาตรง
ไหน บนสี่บนสี่
ไม่จริงๆแล้วจริงๆการเรียงนิ้วของเขาเนี่ยข้างบนสี่ข้างล่างสาม
บนสี่ลูก
เอาทำ
อย่างนั้นนะนั่นแหละ
ยากอ่ะ
เขาทำ
นั่นนะ
เฮ้ยไม่ยากอะไรหรอก